เฮ้อทำไมช่วงนี้ร้อนจัง อยากได้เครื่องดื่มเย็นๆช่วยคลายร้อนจะมีไหมนะ ว้าว นี่มันโออิชิกรีนทีสูตรน้ำผึ้งมะนาวนี่ ไหนลองดื่มหน่อยสิ โห สดชื่นจริงๆด้วย สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา นอกจากนี้ก็ยังสามารถสั่งผ่านเซเว่นเดลิเวอรี่และแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok Lazada Shopee และร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ เย้ ซื้อเสร็จแล้วไปกันต่อ ผลิตภัณฑ์โออิชิ นอกจากจะช่วยคลายร้อนแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงช่วยชะลอวัย ดีต่อระบบเผาผลาญ และมีรสชาติให้เลือกอีกมากมายอีกด้วย ผมลองแล้ว คุณล่ะ ลองหรือยัง